มีผลวิจัยนะครับของกลุ่ม Media Monitor นั้นนะครับสะท้อนว่าการนำเสนอข่าวการเลือกตั้งของสื่อมวลชนนั้น มีจุดบกพร่องหลายประการนะครับขณะเดียวกันนั้นตัวแทนวิชาชีพสื่อมวลชนก็ถูกตัดสินในแง่ลบ หากนำเสนอไม่ถูกใจตามที่สังคมนั้นได้คาดหวัง ไปติดตามได้จากรายงานของทีมข่าว DNN ครับ
ตัวอันที่สองเนี่ย ประเด็นนั้นเรื่องนั้นเนี่ยมีผลประโยชน์ของสาธารณะของกลุ่มองค์กรหน่วยงาน
โครงการเสริมสร้างสื่อมวลชนศึกษาเพื่อสุขภาวะหรือ Media Monitor นำเสนอข้อสังเกตที่น่าสนใจจากผลการศึกษาประเด็นการนำเสนอข่าวและเนื้อหาการเลือกตั้งของฟรีทีวี
ประการที่ 3นำเสนอเรื่องการเมืองหรือการเลือกตั้งโดยเฉพาะการเมืองเหมือนกับละคร
โดยพบว่าฟรีทีวีแบ่งพื้นที่เพื่อรายงานข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่การตัดสินใจของประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งค่อนข้างน้อย
มีความคิดความเชื่อในทางการเมืองอย่างไร
ไม่มีความสมดุลในการรายงานข่าวระหว่างพรรคการเมืองขนาดใหญ่และขนาดเล็ก
นะมีความถนัดมีความสนใจอะไร เพื่อที่ว่าจะไม่เกิดเหตุ
รวมทั้งเลือกนำเสนอแต่ข่าวของนักการเมืองระดับแนวหน้าหรือนักการเมืองที่สร้างสีสัน และแม้ว่าฟรีทีวีทุกช่องให้ความสำคัญกับการเฝ้าระวังการเลือกตั้งครั้งนี้ โดยรายงานข่าวความผิดปกติหรือให้ความรู้ในเรื่องของการเลือกตั้ง
ก็รายงานพื้นที่จังหวัด เราก็เลยคาดหวังว่า
แต่ว่าขาดการตรวจสอบการดำเนินการของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ในเรื่องพื้นที่ของการเลือกตั้งในเรื่องพื้นที่โดยตลอดนะคะ
โดยเฉพาะประเด็นระเบียบการเลือกตั้งที่ส่งผลให้มีผู้เสียสิทธิ์จำนวนมาก
ขออนุญาตแนะนำวิทยากรจากด้านซ้ายนะคะและจากนั้นจึงจะเชิญท่านพูดนะคะท่านแรก
Media Monitor ยังพบว่าการนำเสนอข่าวของฟรีทีวีในช่วงการเลือกตั้งไม่มีการเชื่อมโยงข่าวที่เกิดขึ้นกับเบื้องหลังเหตุการณ์อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งใช้ความขัดแย้งเป็นจุดขายเหมือนละคร ทั้งที่บางประเด็นเป็นเพียงเรื่องส่วนตัวไม่มีประโยชน์ต่อสาธารณะ รวมทั้งทุกสถานีมีการคัดเลือกผู้แสดงความคิดเห็นคนเดิมและซ้ำกันหลายช่องทำให้ประเด็นข่าวไม่ต่างกัน ที่สำคัญหลายช่องไม่เปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้แสดงทัศนะ เพราะเวลาหมดไปกับรายการหรือผู้สนับสนุนทางพาณิชย์ และยังพบว่าการทำข่าวการเลือกตั้งส่วนใหญ่ไม่มีมาตรฐานและจรรยาบรรณในวิชาชีพ เลือกข้างและแบ่งฝ่ายทางการเมือง
คือ awareness
ส่วนการแสดงความคิดเห็นในเรื่องสื่อมวลชนควรแสดงบทบาทหน้าที่อย่างไรเพื่อพัฒนาคุณภาพประชาธิปไตยและการเลือกตั้ง
นะคะ ประเด็นนี้นะคะที่อยากจะขมวดอย่างนี้ว่า เป้าหมายของประเทศที่สื่อความรู้ดีกว่า
รองศาสตราจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีผู้อำนวยการศูนย์ติดตามประชาธิปไตยไทยมองว่า
นิสิตปริญญาตรีบางคนด้วยซ้ำนะคะอันที่สองคือตัวการมีสถาบันการเมืองที่มีเสถียรภาพ
สื่อถูกควบคุมโดยกลุ่มทุนและกลุ่ม
นะคะไม่งั้นก็ไม่
คนไทยเอาแค่ฉาก
อำนาจทางการเมือง
แค่จุดตรงนี้แล้วก็เดินเลยว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นอย่างนี้คุกคามสื่อไม่ได้
ทำให้ความสามารถและประสิทธิภาพในการนำเสนอข่าวลดลง ไม่สามารถนำเสนอประเด็นแหลมคม เจาะลึก
Government, the administration.
มีเพียงการนำเสนอข่าวตามกระแสจึงขาดสาระซึ่งเป็นหัวใจหลักของข่าว
ข่าวผมก็บอกว่าเมื่อเช้าผมตื่นมา ทานข้าวแบบนี้แล้วก็จบ น้ำแล้วก็มาที่นี่ผมก็จบนี่คือเล่า
ส่งผลไปถึงการผลักดันให้เกิดประชาธิปไตยใน
แต่ผมบอกเมื่อเช้าผม
และทีวีไทยเองเนี่ย
ประเทศ รวมทั้งไม่มีการสะท้อนว่าสังคมควรเดินหน้าต่อไปอย่างไร
จริงๆแล้วมีเวลาในการเสนอข่าวเยอะกว่าช่องอื่นนะคะกับมองว่าปัญหาของสื่อไทยเนี่ยนะคะไม่ใช่เรื่องของความลำเอียง ไม่ใช่เรื่องของ partisanship นะคะไม่ถ้าเกิดเราดูเรื่องของความลำเอียงแล้วก็จะมานับเวลาว่าสื่อให้เวลาพรรคไหนมากพรรคไหนน้อยเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นสภาการหนังสือพิมพ์นะคะที่มานับเมื่อคุณไม่ได้พบหลักฐานชัดเจนแล้วคุณมานับว่า ข่าวให้พาดหัวข่าวพรรคไหนมากกว่ากันดิฉันคิดว่าปัญหาของสื่อไทยจริงๆแล้วเป็นเรื่องของประสิทธิภาพ และความสามารถในการทำข่าวและนำเสนอข่าวนะคะซึ่งดิฉันมองว่าไม่ได้โทษตัวนักข่าวแต่โทษคนคุมสื่อนะคะก็คือตัวในทุน เนื่องจากสื่อเนี่ยถูกคุมคือสื่อไทยเนี่ย commercialize มากแล้วอย่างที่คุณมากก็พูดอาจารย์เอื้อจิตก็พูดว่าการกลัวนะคะเรื่องของการถอนโฆษณานะคะการกลัวว่าเดี๋ยวอีกพรรคหนึ่งขึ้นมาแล้วตัวเองจะ มีปัญหากับรัฐบาลเนี่ยมันทำให้สื่อ control ตัวเองคือ self controlling และ self censorship ไปแล้วเพราะฉะนั้นจึงไม่กล้าที่จะลำเอียงจริงๆแล้วสื่อไทยเนี่ยไม่กล้าที่จะลำเอียงในฉันบอกได้เลยแต่ปัญหาของสื่อคือความไม่สามารถ นะคะคือการแย่งนำเสนอข่าวตลอดเวลาเนี่ยคือความไม่สามารถที่จะนำเสนอประเด็นที่มันแหลมคมที่จะเป็นพื้นฐานของการสร้างและขับเคลื่อนประชาธิปไตยได้นะคะดิฉันคิดว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าแล้วนะคะซึ่งจริงๆแล้วเวลา
ต้องทำให้การตัดสินใจของ
นายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมองว่า
ในเรื่องของการเข้าสู่อำนาจของนักการเมือง
สื่อทำตัวลำบากในสังคมที่เลือกข้างหรือเรียกได้ว่าจำเป็นต้องเลือกข้างเพราะต้องคอยตามกระแสกลุ่มทุนกระแสมวลชน
Conflict
และกระแส
that create conflict between different
การเมือง สื่อไม่กล้านำเสนอบางประเด็นที่กระทบต่อสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน
จาก วางปล่อยวางความเชื่อหัวใจแล้วทำอะไรที่มันเป็นการที่ทำ
และกลุ่มคนบางกลุ่มถูกมองว่าผิดทั้งที่ยังไม่มีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงอย่างมีเหตุผล
เมืองและสิทธิต่างๆเราก็ได้ข้อสรุป ในเรื่องของสื่อมวลชน
ผมว่าในกองบรรณาธิการเราขายกันได้ระดับหนึ่ง
นายพลพฤกษ์เรืองจรัสกรรมการสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยมองว่าสังคมคาดหวังกับสื่อให้ทำเพื่อสังคม
แต่ ทุกคนไหมไม่ใช่ครับ มนยิ่งวิทยาความบรรยายใหม่ หรือว่าจบมาเป็นนักข่าวการเมืองยังบางคนรู้จักนักการเมืองเดิน
โดยไม่ต้องคำนึงถึงกลุ่มทุนหรืออำนาจทางการเมือง
ชนแล้วหลง
แต่ก็ต้องตั้งคำถามกลับไปยัง
แล้ว
การเมืองอย่างฉาบฉวย
สังคมว่า หากสื่อเข้มแข็งที่จะมีจุดยืนเช่นนั้น
ถ้าเป็นไปได้ สื่อควรลดข่าว
สังคมพร้อมที่จะสร้างเกราะคุ้มครองสื่อหรือไม่ขณะเดียวกันทุกวันนี้สื่อหลายสำนักถูกตัดสินโดยไม่มีการมองเหตุและผล
นโยบายของผู้บริหารใช่ไหม
มีความคิดแต่เพียงว่าหากนำเสนอข้อมูลไม่ตรงกับความคิดเห็นตัวเองนั่นเป็นสิ่งผิด
ส่วนหนึ่งใช่ ก็เขาก็จะอธิบายได้ลักษณะของ อ่านมา เป็น just know บอกว่าอะไรสังคมไทยสื่อเราถูก
นอกจากนี้ยังย้ำให้สังคมไทยรู้จักแยกแยะข้อเท็จจริงของข่าวกับความคิดเห็นของ
ตั้ง ผมบอกว่าสื่อนี้
ใดที่จะนำมา
ผู้นำเสนอในรายการเล่าข่าวออกจากกันด้วย
ซึ่งการได้พิสูจน์
self censor หรือว่า limit ตัวเอง ช่วงที่ผ่านมา เป็นอย่างนั้นจริงๆฮะ แต่ว่าจุดที่เราจะ limit จุดที่เราจะเซ็นเซอร์นั้นอยู่ตรงไหนครับ เพราะว่าด้วยความที่สังคมมันขัดแย้งอ่ะมันขัดแย้งมากๆมันไม่มีใครบอกได้ว่าตรงไหนคือความถูกต้องนะวันนี้ผมถามว่าใครบอกได้ไหมครับว่า ใครถูกในสังคมเนี่ย มันบอกไม่ได้นะครับ คนนี้นำเสนอทิศทางแบบนี้ถ้าสื่อบางสื่อหรือคนนักข่าวบางคนไปสวนทาง กลายเป็นคนผิดก็มีนะทั้งที่เรื่องจริงๆมันอาจจะไม่ใช่เพราะกระแสมันพาไปแค่การเมืองเปลี่ยนข้างนะฮะจากช่วงหนึ่งเป็นของข้างหนึ่งพรรคหนึ่งกระแสก็จะไปอีกทางพอการเมืองเปลี่ยนข้ามวันขึ้นมาเปลี่ยนไปอีกทิศทางหนึ่งอ่ะแรงกดดันที่มาเกิดขึ้นกับสื่อมันเปลี่ยนทางเหมือนกันนะ มันเปลี่ยนทาง ผมอยากพูดความจริงว่าวันนี้ทุกสังคมไทยอ่ะ คาดหวังกับสื่อเยอะอยากให้สื่อเป็นอย่างนั้นอย่างนี้และอย่างโน้น แต่ว่าหลายคน ผมถามกลับในฐานะสื่อว่าถ้าสื่อเป็นอย่างที่สังคมไทยต้องการใคร ดูแลสื่อมั้ง ใครจะปกป้องสื่อมั้งเพราะว่ามีสื่อหลายคนที่พยายามจะทำในสิ่งที่สังคมต้องการแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งนะสื่อ คนนั้นก็ไม่สามารถที่จะลงในอาชีพของสื่อได้ต่อไป เพราะวันนี้ความแข็งแรงของสังคมในการดูแลสื่อที่จะเดินตรงๆอ่ะไม่มี ปรากฏการณ์หนึ่งที่สังคมไทย
เช่นเดียวกับนางสาวสุวรรณาสมบัติรักษาสุขประธานสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์สะท้อนการทำหน้าที่สื่อมวลชน
หนึ่งคือกรรมการเลือกตั้ง จ่ายเงินซื้อ สื่อทีวีทุกสื่อ
ทราบอย่างนี้ดิฉันไม่ได้เป็นคนทำสื่อทีวีนะคะคือทำสื่อวิทยุ
ว่าต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดเรื่องเวลาและกฎหมายกลายเป็นแรงกดดันในการทำงาน
แต่ว่าฟังจากเพื่อนสื่อนะคะอาจารย์คะต้องเรียนอาจารย์ว่าอาจารย์จะได้รับแรงกระแทกนะคะ
ซึ่งสังคมคาดหวังกับสื่อมากแต่ไม่เคยให้โอกาสมองข้อเท็จจริงของคนทำ
ที่ วิช งาน
สื่อ
Conflicts of society have to be resolved
ในทางกลับกันกลับมองว่าสื่อเป็นผู้ร้ายหากนำ
and resources.
รวมทั้งโครงเรื่องลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนมีการเปิด
เสนอสิ่งใดที่ไม่ถูกใจสังคม ขณะที่นายวิชิตเอื้ออารีวรกุลอุปนายกสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทยมองฟรีทีวีว่า
มีอยู่กฎเดียว โฆษณาไม่ใช่นายเรา นะครับโฆษณาไม่ใช่นายเราแน่นอนเพราะเราไม่เคยได้เงินจากค่าโฆษณาเลยไอ้เคเบิล
มีข้อจำกัดในเรื่องเวลาต่างกับทีวีดาวเทียมและเคเบิลทีวีที่เปิดพื้นที่ให้เต็มที่และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเจน
เขามีสื่ออะไรก็ส่งมาให้เราตลอดนะครับ พวกเราก็ คือช่อง 24 ชั่วโมงหนึ่งช่องที่มันออกอากาศอยู่นะครับผมก็ไม่มีเนื้อครับ
แต่ก็ถูกมองข้ามจากองค์กรหรือการเมืองระดับชาติ
ระดับกรรมการพรรคเนี่ยนะครับก็ไปขึ้นโทรทัศน์ดาว
ขณะเดียวกันเปิดเผยว่าณตอนนี้ช่องข่าวในทีวีดาวเทียมมีทั้งหมด 12 ช่อง
อันที่เสียสุดท้ายครับ คือช่องท้องถิ่น ที่จะมีการทำวิจัยด้วยซ้ำไป
และหลังจากนี้จะเกิดขึ้นมาใหม่อีกหลายช่องโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์ต่างๆที่กำลังจะเปิด้ทีวีดาวเทียมเร็วๆนี้
นะครับแล้วก็ผมคิดว่าถ้าเราวิจัยวิธีนี้เนี่ย เลือกตั้งงวดหน้าไม่ต องไปวิจัยเขียนคอเก่าเนี่ยไปใช้ได้เลย
หลังจากนี้โครงการ
มันไม่เปลี่ยนหรอก
Has many advantages and disadvantages, but the most fundamental one,
Media Monitor จะนำข้อวิเคราะห์และข้อ เสนอจากทุกฝ่ายไปพัฒนางานวิจัย
it is a division of labor, and it is a
รวมทั้ง คาดว่าจะ สามารถเสนอให้กับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติพิจารณาดูแลเรื่องสิทธิและเสรีภาพของสื่อมวลชน
สมมติว่าผมอยู่พรรคก นะครับเขียนไปบนพรรคก สักพักหนึ่งเดินมาตั้งแข่งแล้ว
ขณะเดียวกันเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้สถาบันวิชาการ
คือ รู้ว่าอันไหนคือข้อเท็จจริง
That if you look outside the window and
องค์กรวิชาชีพสื่อนำไป พิจารณาเพื่อพัฒนา
you have a look at Bangkok, what happened here over the past 30 years,
และส่งเสริม การนำเสนอข่าวสารให้กับประชาชน
you should be proud of yourself
และประชาชนเองก็จะ สามารถนำไปเป็นข้อคิดในการรู้
because it's amazing.
ที่จะนำมา
เท่าทันสื่อได้อีกด้วย
ซึ่งการได้สู่สลาย
ทีมข่าว DNN รายงาน
อาจารย์เอื้อจิต